เดียว
นะฮะ
แต่มันมีโอกาสที่มันจะไม่สำเร็จอยู่นะครับดังนั้นซื้อไปเผื่อไว้ดีกว่านะครับ
แล้วก็คอมเมนต์เพื่อนๆคนไหนที่พิมพ์เข้ามามันจะขึ้นตรงนี้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเวลาที่เราจะลงไลฟ์หรือว่าเลิกไลฟ์แล้วเราก็เข้ามาที่ โอ บี เอส เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลิกกดคำว่า stop streaming นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่า stop นะครับ ก็ขั้นตอนเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการไลฟ์สด YouTube นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองไลฟ์ดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Facebook ปิดการมองเห็นพอสมควรเหมือนกันนะฮะลองไปไลฟ์ทาง
สิบอันแล้ว จากซื้อมะพร้าวมาสิบอันแล้วนะครับผมเราก็เดินไปที่ตรงกลางเมืองนะฮะ ก็เดินไปเลย
YouTube กันได้นะผมโอเค
ตรงใกล้ๆกับคำว่ากลางเมืองนะ
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเสียงขาดไปเยอะเลยหรือเปล่านะพอดีอยู่ห่างไมค์มากนะผม
คำว่าอยู่นี่ใช่ไหมครับเดินเข้ามาทางด้านซ้ายนะฮะ ครับก็จะเจอกับกลุ่มเด็กๆนะครับก็คุยกับเขาสักคนหนึ่งนะฮะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
คุยกับเด็กนะครับผมเด็กก็จะเล่าเรื่องผีในห้องน้ำนะครับเราก็ถามเรื่องที่คุยกันนะครับ นี่ครับเขาก็จะให้เด็กเล่าคร่าวๆนะครับผมว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็มีเสียงดังขึ้นมาในห้องน้ำตอนดึกๆนะครับผีแน่นอนนะฮะและเด็กๆก็จะให้คาถามานะครับซึ่งอ่านี่จดหรือไม่จดก็ได้นะผมแต่มันต้องจดแหละนะครับแต่เวลาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในคำอธิบายแทนละกันนะฮะ เสร็จคุยเสร็จปุ๊บก็จะมี quest เด้งเข้ามานะครับ quest ชื่อว่าสำรวจห้องน้ำที่ Art Museum นั่นเองนะครับโอเคจากนั้นเดินลงมาด้านล่างนะครับผมด้านล่างซ้ายนะฮะไม่ต้องไปสุดนะครับเอาแค่ตามทางเดินนี้ก็พอนะครับเราจะไปที่ Art Museum กันนะครับผีในห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่ครับก็เข้าไปเป็นอาคารสีเสาสีแดงๆตรงนี้นะครับโอเคเข้ามานะครับเดินเข้าไปด้านในนะฮะจะเจอกับตรงนี้นะครับผมคุยกับคนคนนี้นะครับอยากเข้าห้องน้ำนะ